ก็หวัดดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็ ในวันนี้เนี่ยเราจะมา test กันนะครับว่า carry ตัวไหน จะตีป้อมได้ไวที่สุดนะครับ ซึ่งผมจะ test กันทั้งหมด สิบ ตัวนะครับว่าตัวไหนจะตีป้อมไวที่สุดนะครับ เริ่มตั้งแต่ยอนก่อนเลย สาม สอง หนึ่งนะครับผม ใช้เวลาไป สิบสอง วินาทีนะครับผม จากการทำลายป้อมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอนะครับ
เราก็อยู่กับเอลสูนะครับผม
เข้าเกมอยู่นะครับ แล้วเราก็จะ เคลียร์คลิปทั้งเลนออกไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาเหรียญเงิน แล้วก็สแต็กนะครับผม ซึ่งผมใช้เป็นสายยิงธรรมดาแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะเอาของใกล้ๆเคียงกับ top server ด้วยนะ ก็จะออกเป็นทารอน กรงเล็บ นะครับผม ดาบแดง แล้วก็ เอ่อ อะไรไม่รู้นะครับ จำลืมชื่อลืมชื่อ แล้วก็ อันนี้มันจะได้เจาะเกาะนะ ทำให้เจาะเกาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะออก เป็นอันนี้แหละนะครับ มานะครับผม สาม สอง หนึ่ง ไป นี่ อุ้ยเร็วนะครับ เร็วนะครับ เร็วนะครับ ใช้เวลาไป สิบเอ็ด วินะครับผม มานะครับ ก็คือเราอยู่กับแวนไฮนะครับผม ก็คือเวนนะครับ ตอนนี้เราจะใช้เวนนะครับผม ซึ่งผมก็จะออกไอเทมกึ่งๆนะครับ ก็จะต้องใช้รองเท้าใช่ไหม ก็จะออกเป็นรองเท้า ราคาสดาบขีดาบแดง ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมวันนี้เอเอาไอตัวนี้กลับบ้านนะแป๊บนึง ลืมล้างยังไงนะครับ ที่ผมจะเปิดอันติและซอยยาวๆนะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย โอ้ย ใช้เวลาไป แปด วินาทีครับ เร็วมากสำหรับแวนนะครับ เออใครๆมันก็รู้นะ ว่าแวนเนี่ยมันคือตัวที่ตีป้อมเร็วนะครับ แล้วก็เป็นตัวฟรีด้วย เดี๋ยว มานะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับพี่เอกนะครับผม เราก็จะเอาของใกล้ๆเคียงกับ top server เลยนะครับ ซึ่งท็อปซูเปอร์เขาเซตมายังไงก็จะเอาแบบนั้นนะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีนะ ก็จะออกเป็นรองเท้ากัน ซีซีหรือว่าจะออกรองเท้าบูทอย่างนี้ก็ได้นะ ก็จะออกแบบโอมิอาร์มนะครับผม โมราคาสะ ดาบแดงนะครับผม แล้วก็ ประกบด้วยอะไรดีนะครับ ประกบด้วยทารอนแล้วกันนะครับ ก็จะแค่นี้เลยนะครับผม จะเริ่มมาเลยนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ไป ดูเหมือนจะ ช้านะครับผม ใช้เวลาไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ดูบนหน้าจอแล้วกันนะครับ ไปใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเถอะนะครับ ตัว มานะครับ เราก็จะอยู่กับทิวนะครับ ตายนี้นะครับผม ทิวอันนัส ดูซิว่าเขาจะสามารถสังหารป้อมได้กี่วินะครับผม ผมเพิ่มจุกเกาะให้มันสักชิ้นแล้วกัน เดี๋ยวมันยิงไม่เข้า เอาเป็น โบเกนสเปียร์นะ ผมไม่ได้เก็บสแต็กไอตัวด้านล่างนะครับ เพราะว่าเราจะมาตุ๋ยป้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ใช้เวลาไปแค่ สิบวิเดียวเท่านั้นนะครับผม เทวนัทนะครับ ใช้เวลาไปแค่สิบวิเท่านั้นนะครับผม แต่เทวมันก็มีดีนะครับ มันสามารถยิงนอกระยะได้นะครับ มันสามารถยิงได้แบบเนี้ย เนี่ยมันสามารถยิงนอกระยะได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผม ไวโอเลตนะครับผมก็ ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่นี่เป็นตัวที่หกนะ เทลตัวที่ห้าป่ะ ที่สุดท้ายก็จะออกเป็น อะไรดีให้เขา มอร์นิ่งแล้วกันนะครับผม มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ดูก่อนนะครับผม ว่า ของพร้อมหรือยังนะครับผม จะเริ่มเลยนะครับผม สามอ่ะอ่ะอ่ะสองอ่ะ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  หนึ่งเริ่ม ใช้เวลาไปนะครับผม สิบสาม วิ นะครับ เพียงแค่ สิบสาม วิเท่านั้นนะครับไบโอนะครับผม มานะครับ คาเฟนี่นะครับผม คาเฟนี่น่าจะไม่ต้องมีอะไรมากนะ น่าจะยิงธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็จะออกเซต กันซีซีนะครับ เราก็จะออกตาม top server ที่เขาได้เซตเอาไว้นะ ผมจะออกจอกก่อนให้เขาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้นะครับผม นะ สาม สอง หนึ่ง ไป ดูเหมือนมีการหยุดนิดนึงนะครับ ดูเหมือนจะเร็วแต่ก็ช้านะครับผม กี่วิก็ดูหน้าจอนะครับผมว่าผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเถอะนะ อันนี้ตัวที่เจ็ดแล้วนะครับ ตัวที่แปด ทีรีนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็น carry อีกตัวหนึ่งที่คนเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดที่ว่าจะเจอทุกเกมนะ ไม่เหมือนในเวน <laughs> มอร์นิ่ง นะครับผม แล้วก็ออกเป็นนี่แล้วก็ดาบแดงนะครับ มีการปรับเปลี่ยนไอเทมนิดนึงนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มภายใน สาม สอง หนึ่ง ไป กี่วินาทีก็ดูบนหน้าจอนะครับผม เพราะผมไม่ลืมนับอีกแล้ว นะครับ ผมนับตามตัวเลขบนหน้าบนนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดู ตัวต่อไปกันนะครับ ตัวที่เก้า มานะครับ ตัวต่อมาคือ อีเลนดอร์นะครับ พ่อหนุ่มเทสดีแล้วนั่นเองนะ นะครับผม ซึ่งก็จะต้องเอา skill ป่ามาด้วยนะ ก็จะใช้เป็นธนูนั่นเองนะครับ ขายตัวนี้ทิ้งก่อน ขึ้นเป็นรองเท้า ผมจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ Morning แล้วก็ประกบด้วยดาบแดงสักหนึ่งเล่มนะครับ ผมคิดว่าเรนดอร์น่าจะไวนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
แต่ก่อนอื่นขอฟาร์ม stack ก่อนนะ เอาและนะครับผมก็ stack ก็ครบนะ เพิ่มความเร็วโจมตีนะครับผม ก็ครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะเริ่มภายในอีก
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภาย
สาม สอง หนึ่ง
ส่องสว่าง
เกมนี้ก็ดูบนหน้าจอนะครับผม
ค่าแก่การรักษาไว้
นะครับผมก็ไปต่ออีกตัวหนึ่งเลยนะครับ มานะครับผมราวิวครับ ก็เป็นตัวที่คนเล่นเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะครับผม ก็เป็นตัวขาใต้แหละ คือมันเน้นซอยอย่างเดียวนะครับราวิว ก็จะออกของใกล้เคียงอะ top เซิร์ฟนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขายคืนขนาดนั้น เติมมูลค่าสายมันอีก
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เรานะครับผม เราจะเริ่มกันนะครับผม ภายใน สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปหาพระเจ้าของแกซะ ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
อารมณ์มันคล้ายๆเออคาเฟ่นะครับผม กีวิกโรหน้าจอนะครับผม และนี่ก็คือตารางทั้งหมดนะครับผม ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม ก็เป็นไงบ้างนะครับ ได้เทสมาทุกตัวแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทุกตัวขนาดนั้นนะ
หยุดวิ่งหนีสักที
ผมเทสไปแค่สิบตัวเองนะครับผม ก็ใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาตัวละครแปลกเข้าป่านะ
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครรับชมมาถึงตอนนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับ บ๊ายบาย